สวัสดีครับ วันนี้จะมาถอดล้างปืน BENELLI M โฟร์ นะครับ BENELLI M โฟร์ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนล้างปืนจับปืนทุกครั้งต้องเคลียร์ปืนดูก่อนว่าปืนปลอดภัยหรือเปล่า ปืนปลอดภัยนะครับ ปืนเคลียร์ไม่มีกระสุนนะครับ ที่รัดลำกล้องนะครับ ต้องถอดออก ถอดที่รัดลำกล้องออกแล้ว หมุนครอบ หลอดกระสุนออกนะครับ พอเราหมุนครอบหลอดกระสุนออกเสร็จ เราสามารถ ที่จะดึง ลำกล้องออกมาจากโครงปืนได้เลยนะครับ ส่วนนี้พักไว้ก่อนนะครับ เราก็จะมา ถอด ลำเลื่อนออก จากปืนนะครับ ตัว คันรั้งลูกเลื่อนออกก่อน ดึงออกตรงๆนะครับ เราก็จะสามารถ ลูกเลื่อนออกมาได้เลยนะครับ จากที่เราถอดลูกเลื่อนมาเสร็จแล้วครับ เอา น้ำมันอเนกประสงค์ฉีดทิ้งไว้ก่อน ให้จัดคราบสนิมคราบเขม่า สกปรกนะครับ ถอดท้ายเข็มลงมานะครับ เข็มแท่งชนวนนะครับ ดึง ทิ้งไว้ก่อน ชุดลั่นไก สามารถใช้ ตัว คันลูกเลื่อนกด ชุดลั่นไกให้ยุบลงมา ดึงชุดลั่นไกมาเสร็จ หลังจากที่ยิงมาก็จะมีคราบสกปรก เอาน้ำมันอเนกประสงค์ฉีดแล้วเอาแปรงสีฟันเก่าครับปัด ทำความสะอาด ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดครับ พักไว้ก่อนก็มาที่ลูกเลื่อน เหมือนเดิมครับใช้แปรงสีฟันเก่าปัดทำความสะอาด เข็มแทงชนวน ผ้าแห้ง เช็ดให้ไม่มีความสกปรกนะครับ ห้องลูกเลื่อน ทำความสะอาด ห้องลูกเลื่อนลูกเลื่อนเข็มแทงชนวนเสร็จนะครับเอาพักไว้ก่อนชุดลั่นไกพักไว้ก่อน เรามาทำความสะอาดที่ลำกล้อง เราต้องถอด กระโจมมือ กระโจมมือออกมาก่อน ง่ายๆนะครับ เอากระโจมมือออก ครับท่อแก๊สสองอัน วิธีการถอดก็ใช้สามารถใช้ตัวคันล้างลูกเลื่อนเนี่ยเข้าไปแล้วก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกาได้ครับถ้ามันแน่นเราหมุนก่อน ให้ทวนเข็มนาฬิกาเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถใช้มือหมุนออกมาได้ สามารถดึงออกมาได้เลย อย่างนี้นะครับ เป็นตัวตรงนี้จะมี ซีลยางอยู่นะครับ หมุนออกมาเสร็จทั้งสองตัว ดันตัว ก้าน สูบมานะครับเป็นอย่างนี้ ก้านสูบสองอันเอาออกมา น้ำมัน อเนกประสงค์เหมือนเดิม ฉีดโอ้สกปรกมากนะครับ เก่าเราเนี่ยแหละ อเนกประสงค์ปัด ทำความสะอาดนะครับ ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วพักเอาไว้ก่อนครับเหมือนเดิม ลำกล้อง เอาน้ำมันฉีด เช็ดทำความสะอาดด้านนอกเสร็จ เอาแส้ ชุบน้ำยาล้างลำกล้อง ครับ แล้วก็แทงในลำกล้อง ตัวนี้เป็น BENELLI M M สี่ นะครับ ลำกล้องยาว สิบแปด นิ้ว เช็ดโหสกปรกมากนะครับ แล้วผมจะใช้แส้บอลสเน็ก เช็ดภายในลำกล้องอีกทีหนึ่ง ครับ พอชุดบนเรา พักไว้ก่อน เราก็จะมาประกอบชุดลั่นไกนะครับ ชุดลั่นไกหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เราอาจจะใช้น้ำมันหล่อลื่นหยอดที่ชุดลั่นไก บ้างเพื่อให้ไม่ไม่มีอาการติดขัดนะครับ หยอดที่ตามจุด จุดที่มีการเสียดสีต่างๆนะครับ หยอดเสร็จเราก็จะ ประกอบชุดลั่นไกคืนกลับไป ก็ใส่เข้าไปตรงๆนะครับ กดปุ่ม ปุ่มปลดไก ลูกเลื่อนนะครับ กดเพื่อจะให้ให้แหนบตรงนี้มันมันหลบแล้วเราก็กด ชุดลั่นไกกลับคืนเข้าไป ใส่กลับเข้าไปเสร็จ ดันสลักยึดชุดลั่นไกนะครับ กลับมา โอเค คลิปเรียบร้อยครับ ใส่ชุดลั่นไกเสร็จ เราก็ใส่ลูกเลื่อนประกอบลูกเลื่อนกลับกลับคืนไปนะครับ ลูกเลื่อน เราก็ใส่ ตัวลูกเลื่อนนะครับ เข้าไปในห้องลูกเลื่อน แล้วก็ เอาสลัก ชิ้นนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไป มันจะมีรูอยู่นะครับ เอารูให้ตรงเพราะเดี๋ยวเราจะเอา เอาเข็มแทงชนวนเนี่ยใส่เข้าไปตรงท้าย นี่นะครับ ก็ สปริง สปริงเข็มแทงชนวนนะครับ ใส่เข้าไปด้านหลัง แล้วก็เข็มแทงชนวนใส่เข้าไป มันก็จะไปลงล็อกกันแล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้สลักล็อกเข็มแทงชนวนครับ ใส่กลับเข้าไปที่เดิม ล็อกเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ ชุดลูกเลื่อนคืนกลับเข้าไป ใน ตัวปืนนะครับ จะมี ด้านท้ายเนี่ยไว้สำหรับยันสปริง ยันสปริงเพื่อให้ลูกเลื่อนตีกลับนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เอา คันลังเลื่อน เรียบร้อยครับ โอเคครับ เราก็ หลังจากประกอบ ชุดลั่นไก และลูกเลื่อนเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาลำกล้องครับ ใส่กลับเข้าไป พอล็อกเรียบร้อย เอา จุกเนี่ยนะครับไอ ตัวที่ เกลียวที่ ล็อกลำกล้องกับ กับ หลอดกระสุน หมุนกลับเข้าไป เรียบร้อยครับอยู่แล้ว สำหรับของอ่า สำหรับปืนของท่านใดที่ไม่มีตัวล็อกลำกล้องนะครับก็ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแต่ของผมเนี่ย มาผมเพิ่มเติมตัวล็อกลำกล้องมาผมก็ต้องใส่ตัวล็อกลำกล้องเข้าไปนะครับ โอเคครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ถอดล้างเสร็จปุ๊บลอง ทดสอบระบบการทำงานนะครับว่ายังใช้การได้ปกติหรือเปล่า สปริงตีกลับนะครับดึงลูกเลื่อนมาสปริงตีกลับ ลั่นไกได้ปกติ ดึงมาไม่มีกระสุน ลูกเลื่อนค้างปกติ ปิดลูกเลื่อนใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับเรียบร้อยวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันครับ